NVIDIA เพิ่งประกาศผลประกอบการมานะคะ ตัวเลขโหโตระเบิดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่านัยยะนี้เนี่ยจะส่งผลต่อหุ้นสหรัฐในมิติไหนต่อจากนี้ไปบ้าง รวมถึงหนึ่งในนางฟ้าทั้ง 7 นะคะ อย่าง NVIDIA เองกำลังส่งสัญญาณถึงอุตสาหกรรมเทคโนโลยี แล้วก็ AI อย่างไรในอนาคตนะคะ พูดคุยกับคุณบดค่ะ สิทธิชัย ดวงรัตนฉายา นักกลยุทธ์อาวุโสตลาดหุ้นไทยและต่างประเทศนะคะ InnovestX คุณบดสวัสดีค่ะ
โบ๊ทสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วิทย์ครับสวัสดีครับคุณเฟิร์นครับสวัสดีครับ
ครับโบ๊ทครับ NVIDIA น่าจะบอกว่าเป็นหุ้นที่เติบโตร้อนแรงที่สุดในปีที่แล้วรวมถึงต้นปีที่ผ่านมาจะ2เดือนก็แรลลี่อย่างเมามันเช่นเดียวกันอยากให้เล่าถึงผลประกอบการของเขาที่มีการประกาศออกมาสักหน่อยว่ามัน indicate อะไรให้กับเราครับ
มัน indicate ว่าในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยอัตราการเติบโตของตัว AI ที่เป็นในช่วงของลักษณะต้นน้ำเนี่ยนะครับมีการเติบโตค่อนข้างสูงนะครับ Amazon Meta นะครับ Microsoft Google นะครับ4บริษัทเนี้ยที่คิดเป็น 40% ของรายได้ของ NVIDIA เนี่ยนะครับก็เป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญนะครับอย่างที่พี่วิทย์กับคุณเฟิร์นได้เห็นนะครับรวมถึงในส่วนของตัวท่านผู้ชมที่อาจจะได้ทดลองนะครับตัว AI ของเขาบ้างไปแล้วบางส่วนนะครับแล้วก็เริ่มมีการเก็บตังอะไรต่างๆนานานะครับในช่วงเวลานี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว
อืม
Gemini นะครับตัว ChatGPT ตัว Claude AI นะครับแล้วก็ตัว AI บนภาพของตัว Meta Platform อีกอันหนึ่งนะครับทุกคนก็เร่งขยายในส่วนนี้หมดเขาเรียกว่า AI Hyperscaler นะครับซึ่ง
อืม
ภาพในรูปแบบนี้มันเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับให้การเติบโตของ NVIDIA เนี่ยมันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นสำคัญนะครับถามว่าแล้วไอ้ตัว IT spending เนี่ยมันล้อไปกับภาพของตัว AI หรือเปล่าคำตอบเลยก็คืออาจจะไม่ใช่เป็นภาพเดียวกันเนาะนะครับในช่วงเวลานี้ถ้าไม่ใช่ภาพของตัว AI แล้วเนี่ยทุกคนก็ดูเหมือนจะรัดเข็มขัดพอสมควรนะครับเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ตัวรายได้นะครับของตัว NVIDIA เนี่ยในไตรมาสนี้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น 265% นะครับจริงๆเวลาเราพูดถึงตัว NVIDIA เนี่ยเราต้องพูดถึง triple digit growth นะครับบนภาพที่เรียกว่า 200% 300% 500% นะครับอันเนี้ยจะยังคง continue ต่อไปในไตรมาสหน้านะครับถ้าเราดูเนี่ยถ้าเปรียบเสมือน NVIDIA ตัวหนึ่งเนี่ยนะครับผมว่ามันก็คือนางฟ้าสวยๆคนหนึ่งแหละนะครับซึ่งก็ดูเหมือนตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ยนะครับไม่มีอะไรติได้เลย
อืม อืม
นะครับก็ margin นะครับก็มีการขยายตัวมากกว่าที่คาดการเอาไว้นะครับแต่เดิมเนี่ย 75.4 เนี่ยนะครับไม่ค่อยมี margin ในรูปแบบนี้เท่าไหร่เนาะนะครับในอุตสาหกรรมในภาพรวมๆเนี่ยมันต้องบอกชัดเจนนะว่า margin ของ NVIDIA เนี่ยถือว่าเป็นยืนหนึ่งในเรื่องของตัว margin เลยนะครับยกเว้นคนที่ทำพวก service เนาะอาจจะมีตัว margin ที่ดีกว่านี้นะครับดูจากเทรนด์การเติบโตนะครับของตัว NVIDIA ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าอัตราการเติบโตในมิติรายได้นะครับในมิติกำไรรวมถึงในส่วนของตัว cash flow ด้วยเนี่ยนะครับมันล้อตามๆกันมานะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แปลกใจนะครับว่าทำไมในมิติของ ราคาหุ้นนะครับถึงมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ต่อเนื่องนะครับแล้วถ้าเราดูบนภาพของตัว Margin นะครับที่มันมีการ expand เนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดเจนนะว่ามันยังคงมีแนวโน้มที่ดีต่อเนื่องนะครับอันนี้เป็นไตรมาสที่3แล้วนะครับดูในส่วนของตัวการเติบโตในหน้าที่4เนี่ยนะครับจะเห็นชัดเจนนะพี่ว่า อุตสาหกรรมในภาพรวมของตัว NVIDIA เนี่ยนะครับมันไปเติบโตในบนตัว Data Center เป็นสำคัญนะครับ
อืม
ณปัจจุบันนี้ก็ประมาณสัก 80% ของรายได้แล้วนะครับโตไปประมาณสัก 400% นะครับ 409% นะครับเมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมอื่นนะครับที่อาจจะเติบโตน้อยหน่อยนะครับเติบโตน้อยหน่อยของ NVIDIA เนี่ยคือ 50-100% นะดังนั้นเนี่ยมองในองค์ประกอบนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นทิศทางที่ดูเหมือนว่าคนที่มีหุ้น NVIDIA นะครับก็อาจจะเป็นวาสนาคนรวยนะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าใครมีอยู่นะครับก็ค่อนข้างแน่นอนนะว่ามันอาจจะ let profit run บนภาพนี้ได้นะครับราคาหุ้นหลังจากที่ตลาดปิดเองนะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นตามปริมาณการบีดนะครับของตัวแนวโน้มกำไรเหมือนกันนะครับก็ บีดไปประมาณ 12% นะครับณปัจจุบันนี้ราคาหุ้นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเกือบๆ 10% แล้วนะครับก็สะท้อนภาพตรงไปตรงมานะครับแต่เพียงแค่ว่าการไปต่อณตรงจุดนี้นะครับก็ต้องยอมรับนะว่าตัวข่าวของตัว
อืม อืม
NVIDIA เนี่ยนะครับมันก็พูดกันทุกๆวันนะครับแล้วถ้าเราดูใน Outlook ในหน้าที่5เนี่ยมันจะบ่งชี้ชัดเจนในระดับหนึ่งเหมือนกันนะว่าอัตราการเติบโตของเขาเนี่ยนะครับในไตรมาสที่1ปี 2024 นะครับหรือว่าไตรมาสที่1ปีงบประมาณ25ของเขาเนี่ยนะครับยังมีอัตราการเติบโตในมิติรายได้เนี่ย 9% Q on Q นะครับแล้วก็ 234% Year on Year นะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ไม่รู้ว่าจะหาหุ้นตัวไหนที่มีอัตราการเติบโตได้ดี เท่ากับตัว เท่ากับ NVIDIA ในช่วงเวลานี้เลย
อืมค่ะ
นะครับในเชิงของตัว Gross Profit Margin ก็อาจจะ ดูยังขยายตัวอยู่เนาะนะครับ 985% Year on Year นะครับ
ไม่มีที่ติเลยหรือคะคุณโบ๊ทหมายถึงพอเราเห็นราคาหุ้นแรงๆโดดไปสูงๆแบบนี้หลายคนก็มีความหวาดเสียวด้วยเหมือนกัน
จริงๆ
อือๆๆ
นะคะจริงๆแล้วมีอะไรที่เป็นความเสี่ยงที่เราอาจจะพอเห็นบ้างจาก NVIDIA ในเวลานี้คะ
ครับ จริงๆต้องบอกนะว่าถ้าในมิติของตัวผลประกอบการเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรที่ติเขานะครับแต่ถ้ามองในเชิงของตัว
อืม
Outlook ในช่วงระยะเวลาถัดไปเนี่ยอยากให้ดูในหน้าที่6นะครับผมว่าในหน้าที่6เนี่ยมันจะบ่งชี้ชัดเจนนะว่าความเสี่ยงของตัว
อืม
NVIDIA เลยคู่แข่งรายใหม่ นะครับที่เข้ามาในส่วนของตัวตลาดมากขึ้นนะครับณตอนนี้สิ่งที่เราพอจะเห็นเนาะหลายๆคนอาจจะได้ยินในช่วงเวลานี้ว่าจะมีตัวสิ่งที่เรียกว่า Language Processing Unit นะครับอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับเป็น
อะฮะ
ตัว GPU Graphic Processing Unit คล้ายๆกันนะครับแต่เพียงแค่ว่าตัว
อืม
LPU เนี่ยมันจะใช้การประมวลผลในเรื่องเกี่ยวกับตัว Text ได้ดีกว่าตัว GPU นะครับแต่เพียงแค่ว่าถ้าเรามองในมิติ ของตัวการทำ AI เนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ว่าแบบย่อย่น สรุปความนะครับมันเป็นภาพของตัว AI มันเป็น Drug Discovery คำถามเลยก็คือแล้วตัว LPU สามารถจะทำได้ดีเท่ากับตัว LPU หรือเปล่านะครับอันนี้ยังคงเป็นคำถามที่ผมคิดว่ามันอาจจะมีส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกได้ว่า LPU อาจจะมาทดแทนได้นะครับแต่อันนี้มันเป็นความเสี่ยงอันนึงแต่เพียงแค่ว่า บนแอปพลิเคชันของ AI เนี่ยผมว่ามันมี scope นะครับของการเติบโตที่ไม่ใช่ภาพของตัว text กับตัว image นะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับตัว NVIDIA มากนักนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะเรียกว่าเป็น threat สำหรับตัว NVIDIA เลยก็คือการทำ AI Server Gear นะครับหรือว่าตัว Network Card นะครับตัวนี้มันจะไปกระทบกับตัว GDX นะครับ DGX ของตัว NVIDIA นะครับซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของในส่วนของตัว Data Center นะครับถามว่าอันนี้คืออะไรนะครับไอตัว Network Card เนี่ยนะครับมันก็คือไอตัวการ run parallel นะครับตัว GPU นะครับรันบนเซิร์ฟเวอร์นะครับตัว Microsoft กับตัว Amazon เนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่มีการรันเซิร์ฟเวอร์นะครับโดยการใช้ชิปของ NVIDIA เนี่ยนะครับเพราะว่าทุกคนไม่ได้เปิด Architecture บนตัว Data Center ของตัวเองดังนั้นเนี่ยการใช้การ์ดของคนอื่นที่ไม่ได้ถูกดีไซน์มาเพื่อเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองเนี่ยมันก็ทำให้ speed มันอาจจะ overload นะครับดังนั้นเนี่ยตัวMicrosoft นะครับรวมถึงในส่วนของตัว Amazon เองเนี่ยก็พยายามหานะครับตัวที่เรียกว่า Network Card ถ้าใครจำกันได้นะครับช่วงไตรมาสที่4เนี่ย Microsoft มีการเปิดตัวชิปตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า Maia นะครับออกมาเนาะนะครับซึ่งอันนั้นก็เป็น AI server นะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็น threat นะครับไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่พึ่งพาตัว NVIDIA เลยแต่เพียงแค่ว่าชิปบางส่วนที่ NVIDIA เคยได้จากการขายให้กับบริษัทใหญ่ๆพวก Hyperscaler เนี่ยนะครับมันจะลดน้อยลงไปนะครับ Amazon ก็จะทำชิปของตัวเองนะครับตัว AMD เองนะครับก็ทำ MI 300 ออกมานะครับซึ่งอันนี้ก็จะมาแข่งกับไอตัว H100 H800 นะครับอย่างที่ตัว NVIDIA มีดังนั้นเนี่ยถามว่าภาพในองค์ประกอบเนี้ยมันทำให้มีความเสี่ยงในเรื่องเกี่ยวข้องกับการแข่งขันมากขึ้นนะครับแน่นอนว่า NVIDIA ยังคงเป็นเจ้านะครับในแง่ของการทำในส่วนของตัวพวก AI อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขามีตัว One Architecture นะครับที่เรียกว่า CUDA นะครับไอตัวที่เป็น One Stop Service ของเขานะครับดังนั้นเนี่ย Ecosystem ของตัว NVIDIA จึงมีความแตกต่างกับ Ecosystem ของบริษัทอื่นที่ไม่ได้ทำตัว AI นะครับอันนี้มันเลยเป็นความอยู่รอดของตัว NVIDIA ที่เขา ทำให้เขามีความสามารถในการแข่งขันแต่ถามว่ามันมีความเปราะบางไหมคำตอบเลยก็คือมีความเปราะบางเพราะว่าผู้เล่นรายใหม่เข้ามาในตลาดมากยิ่งขึ้นครับ
ครับ เดี๋ยวค่อยคุยกลับมาเพราะว่าดู PE ratio ของเขาน่ากลัวพอสมควร 89.09 เท่า แต่กลับมาที่นี่ครับโบทเราพูดถึงหุ้นอเมริกานึกถึงแต่ Magnificent Seven อีก 400 กว่าตัวไม่ค่อยได้พูดถึง อยากให้โบทฉายภาพให้เราดูว่าตอนนี้ภาพรวมตลาดหุ้นสหรัฐเอง ในแง่ภาพรวมนะไม่ได้เอาเฉพาะ 7 ตัวนี้เป็นยังไงแล้วครับ
ครับจริงๆถ้าเรามองในเชิงของตัวภาพรวม อยากจะให้ดูในหน้าที่11แล้วกันเนาะนะครับหน้าที่11เนี่ยจะเป็นตัวที่อาจจะเรียกว่าเป็นตัวที่สะท้อนได้ดีในระดับหนึ่งกันกับภาพของตัวเศรษฐกิจอเมริกาและก็ภาพของตัวแมกโครในฝั่งของตัวอเมริกานะครับว่าตลาดหุ้นในฝั่งของตัวอเมริกาเนี่ยถ้าไม่ใช่ Magnificent Seven เนี่ยผลประกอบการในช่วง 2-3 สัปดาห์หลังถ้าพี่ลองสังเกตดูเนี่ย
อืม
จะสังเกตเห็นว่าตัวบริษัทในภาพรวมๆเนี่ยมี outlook ที่ไม่ได้ดีมาก
อืม
นะครับก็คือ
อือฮึ
มี negative surprise บน outlook มากกว่าตัว positive surprise บนผลประกอบการในไตรมาสที่4ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยดีกว่าที่คาดแต่ผลประกอบการในไตรมาสที่1เนี่ยนะครับดูจากแนวโน้มแล้วเนี่ยมันอ่อนแอกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามองในองค์ประกอบนี้นะครับก็แน่นอนนะครับว่าอาจจะต้อง
อืม
cautious ในบนภาพของตัว493ตัวในระดับหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าผมมองแบบนี้ดีกว่าพี่ว่า เรื่องเกี่ยวข้องกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจอเมริกาหรือว่าความแข็งแกร่งในส่วนของตัวมิติตัวเศรษฐกิจอเมริกาดีกว่าที่อื่นค่อนข้างมากนะครับแต่เพียงแค่ว่าในช่วงเวลานี้อาจจะไม่ใช่ timing ของการ switching ออกจาก tech หรือว่าตัวหุ้นที่อาจจะเรียกเป็น Magnificent Seven นะครับหรือว่า
อืมอืม
Magnificent 10 ก็ได้นะครับ แล้วไปในส่วนของตัวหุ้น493ตัวนะครับเพราะว่า493ตัวเนี่ยสิ่งที่ต้องดูเลยก็คือ ต้องมีการลดดอกเบี้ยก่อนนะครับยิวต้องลงนะครับเศรษฐกิจต้อง
อืม
bottom out
อืมอืม
นะครับภาพของตัว geopolitics ต้องชัดเจนนะครับแล้วภาษีของคุณทรัมป์จะเอายังไงผมว่าอันนี้อาจจะเป็นในครึ่งปีหลังมากกว่าครึ่งปีแรกนะครับแล้วที่สำคัญเลยปัญหาอันนึงของตัวอเมริกาบริษัทเล็กๆเนี่ยยังอยู่ในภาวะที่เรียกว่ามีการระบายสินค้าคงคลังต่อเนื่องนะครับมีหลายบริษัทนะครับโดยเฉพาะในส่วนของตัวหุ้นสาธารณูปโภคนะครับที่ทำพวก
อ๋อ
PV อะไรต่างๆนะครับมันมี inventory ที่มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นดังนั้นเนี่ยมองในภาพของตัว sensitivity ด้านซ้ายมือนะครับจะสังเกตเห็นนะพี่ว่าอะไรที่เป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลกับอัตราการเติบโตของตัวเศรษฐกิจอเมริกานะครับหลายคนก็อาจจะบอกเอ้ย yield บ้างล่ะนะครับ core inflation บ้างล่ะนะครับบางคนก็เป็นน้ำมันบ้างล่ะนะครับแต่ถ้ามองในภาพรวมเลยคือเศรษฐกิจของเขาเองนั่นแหละนะครับที่เป็นตัวบอกเนาะนะครับถามว่ามันดีไหมดีนะครับแต่ถามว่ามีความเปราะบางไหมมีความเปราะบางและก็ไม่มีความเชื่อมั่นในระดับหนึ่งเหมือนกันว่าเขาจะไม่มีคำว่า soft landing นะครับแม้ว่าหลายๆคนก็อาจจะบอกเนาะว่าในช่วงเวลานี้เฮ้ยมันไม่ใช่
อืม
soft landing แล้วมันเป็น no landing เลยนะครับผมว่าอันนี้เป็นการ underestimate นะครับผลของ higher for longer เลยครับ
ค่ะทีนี้เราเริ่มเห็นกระแสคนเริ่มทริมกำไรนะคะของตัวหุ้นนางฟ้าทั้ง7หรือว่าตัว Tech หรือ AI เนี่ยมาลงใน Defensive บ้างแล้วคุณโบ๊ทมองเรื่องนี้ยังไงคะ
ครับในหน้าที่13นะครับจริงๆต้องบอกเนาะว่าต้องยอมรับว่าหุ้นกลุ่ม tech เนี่ยเป็น crowded trade นะครับหรือว่าเป็นหุ้นที่ทุกคนดูเหมือนชอบในหุ้นกลุ่มนี้นะครับเวลาเราพูดอะไรอะไรก็สนุกนะครับยกเว้น valuation อย่างเดียวเนาะนะครับก็คือผมว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับทุกๆคนนะครับแล้วก็มีอัตราการเติบโตสูงถามว่าในช่วงเวลานี้นะครับไอ้หุ้นตัว defensive ต่างๆเนี่ยนะครับที่เราเห็นเนี่ยผลประกอบการเป็นยังไงผมว่าหลักใหญ่ใจความของตัวหุ้น defensive เนี่ย เราต้องซื้อในช่วงเวลาที่คิดว่าตลาดเองเนี่ยมันมีความผันผวนเศรษฐกิจไม่ดี นะครับเราดูผลประกอบการของบริษัทที่เป็น consumer staple นะครับหรือว่าหุ้นที่เป็น defensive จริงๆพวกร้านอาหารนะครับ F&B นะครับคนที่ทำเขาเรียกอะไรครับร้านสะดวกซื้ออะไรต่างๆเนี่ย
อืม
นะครับมันบ่งชี้อยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าการขึ้นราคาของเขาในไตรมาสที่4ที่ขึ้นมาต่อเนื่อง 3-4 ไตรมาสติดต่อกันเนี่ย มันเริ่มส่งผลกับตัว volume แล้ว นะครับก็คือราคามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับในขณะที่ตัว
อืม
volume เนี่ยปรับตัวลดลงมันบ่งชี้ว่าอะไรมันบ่งชี้ว่า consumption ในฝั่งของตัวอเมริกาหากว่ายังคงมีภาวะของการปรับเพิ่มขึ้นในส่วนของตัวราคาขายอยู่จะเริ่มส่งผลกับตัว volume แล้วคำตอบของผมเลยง่ายๆนะครับผมว่าเรื่องการปรับจากตัว tech มาเป็นในส่วนของตัวหุ้น defensive เนี่ยนะครับผมว่ามันต้องตอบคำถามหนึ่งนะครับว่าตัวเศรษฐกิจอเมริกาจะมีปัญหาไหมนะครับถ้าเศรษฐกิจอเมริกาไม่มีปัญหา ผมมองว่าหุ้นกลุ่มนี้อาจจะยังไม่ใช่คำตอบ2นะครับเงินเฟ้อจะเร่งตัวขึ้นไหมนะครับถ้าเงินเฟ้อเร่งตัวขึ้นนะครับโอกาสที่เราจะเห็นหุ้นกลุ่ม defensive หรือว่าหุ้นกลุ่ม consumer staple เนี่ยฟื้นตัวก็มีนะครับเพราะว่าหุ้นกลุ่ม defensive หรือว่า consumer staple ในฝั่งของตัวอเมริกาเนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งคือมี pricing power ที่สูงกว่าตัวหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี
อ๋อ
นะครับอันนี้มันก็จะเป็นที่มาแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือถ้าเราต้องการ growth หุ้นกลุ่ม defensive ไม่ใช่คำตอบแต่ถ้าเราต้องการจะพักเงินรอให้ตลาดมีการย่อตัวลงมาผมว่าอันนี้คือคำตอบนะครับอันนี้มันก็ต้องตอบคำถามให้ชัดเจนนะว่าเรามองตลาดยังไงผมอาจจะไม่ได้แบร์ตลาดมากดังนั้นเนี่ยผมอาจจะยังไม่รู้สึกว่าอันนี้เป็นช่วงเวลาในแง่ของการเปลี่ยนจากหุ้นกลุ่ม tech ไปยังในส่วนของตัวหุ้นกลุ่ม
ดีเป็น
defensive ผมอาจจะมองมากกว่าว่าอาจจะเปลี่ยนจาก
อืม
tech ไปเป็นหุ้นกลุ่ม cyclical ที่มีลักษณะของการ turnaround มากกว่า ผมอาจจะยังไม่ได้แบบกลับมาโฟกัสว่าอยู่เฉยๆนะครับหรือว่าแบบรอให้ตลาดมันย่อตัวลงมาแรงเลย
อืม ค่ะ
ครับโบ๊ทครับท้ายที่สุดนี้อยากมีข้อแนะนำเชิงกลยุทธ์จากโบ๊ทในเรื่องของการเดินหน้าลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ
ครับตลาดหุ้นในฝั่งของตัวอเมริกาก็ยังคงเป็นตลาดหุ้นที่อาจจะดูดีกว่าตลาดอื่นในเกือบทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นมิติอัตราการเติบโต มิติเศรษฐกิจนะครับแต่เพียงแค่ว่าเราอาจจะต้องมองหา timing นะครับในแง่ของการ switching บ้างนะครับผมไม่ได้ปฏิเสธนะพี่ว่าการลงทุนในส่วนของตัวหุ้นกลุ่ม tech ที่มี valuation สูงเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในช่วงต้นของตัว cycle แล้ว
อ่าโอเค
เราอยู่ในช่วงกลางถึงปลายนะครับดังนั้นเนี่ยใครมีผมต้องบอกพี่ว่าอันนี้มันเป็น
อ๋อฮะ
happy problem นะครับของ investor เนาะนะครับนี้เนี่ยก็บริหารจัดการบนภาพความคาดหวังนะครับถ้าถามผม
อืมอืม
trim ออกแล้วไปหาหุ้นตัวอื่นที่อาจจะดูเหมือนมี opportunity นะครับใน 493 ที่เป็นหุ้นเชิงวัฏจักรหรือว่าตัวหุ้น defensive ที่มีแนวโน้มของการฟื้นตัวผมว่าอาจจะมีแนวโน้มในแง่ของการให้ผลตอบแทนที่ดีได้ไม่ต่างกับหุ้น
อ่า
Magnificent Seven ครับ
อืม
อืม
ได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณโบ๊ทที่มาอัปเดตกันค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับโบ๊ทขอบคุณสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณโบ๊ทยังเห็นโอกาสไปต่อนะคะของตัว Magnificent Seven นะคะเป็น AI Hyperscaler นะคะแต่อย่างไรก็ตามถ้าดูแล้วกลุ่ม IT Spending ก็ไม่ได้ล้อตามนะคะดังนั้นสิ่งที่เราต้องตามกันก็คือในส่วนของ Magnificent Seven อาจจะไปต่อได้ยังไม่ใช่เวลาที่จะ switch ไปกลุ่ม Defensive หรือว่ากลุ่มอื่นสักเท่าไหร่แต่ว่าก็มีความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาที่ค่อนข้างสูงหรือว่าตัวชิปที่เริ่มมาจากคู่แข่งแต่คุณโบ๊ทก็ยังมองว่ายังไง NVIDIA ก็มีภาษีเหนือกว่าด้วยค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ